สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่ง จะมาแนะนำให้ดูเส้นโชคลาภ นะโชคลาภนี่คือใครๆก็ต้องการนะเนาะ โชคดีโชคไม่ดีก็อยากรู้นะครับ แล้ว ไอ้เส้นโชคลาภเนี่ย มันดูยังไงมีตรงไหนนะคือก่อนอื่นต้องบอกว่า นิยามหรือความหมายของโชคลาภนี่ก็คือ สิ่งที่เราลงทุนน้อย หรือไม่ได้ลงทุนเลยนะครับเนี่ยคือมัน ความหมายของโชคลาภ ทีนี้มาดูเส้นโชคลาภเนี่ยก็คือเส้นใดก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นอยู่เนี่ยกลางฝ่ามือเนี่ย จะเป็นเส้นลอยๆหรือเป็นเส้นที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิตก็ได้ เส้นที่เกิดขึ้นจากเส้นวาสนาข้างๆเส้นวาสนาก็ใช่นะครับ อย่าลืมว่าเส้นวาสนา เนี่ยสมมติว่านี่เป็นเส้นวาสนาหลักนะ สมมติว่าเป็นเส้นวาสนาหลัก เนี่ย ไอ้เส้นที่มันจะงอกขึ้นมาข้างๆนี่แหละคือเงินพิเศษคือโชคคือลาภแล้ว นี่แบบนี้ จะอยู่อย่างนี้ ถ้ามันอยู่บริเวณของเนินเสา ก็คือเงิน งาน มาจากการทำงาน เปอร์เซ็นต์พิเศษโบนัสอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับเนี่ยเส้นที่มัน ทีนี้เส้นที่มันลอยๆอยู่เนี่ยในมือเนี่ยนะ อย่างมือตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าจุดนี้ นะมันจะมีเส้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีเส้นอาทิตย์ คนนี้จะมีเส้นอาทิตย์หลายเส้นนะเนี่ย1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น เส้นยาวสายไปสายมา แต่จุดนี้มันเป็น ของเนินปัตตานิ นะบริเวณนี้ ก็ความหมายก็คือความรักคู่รัก หุ้นส่วน คนที่เราทำงานร่วมด้วยก็เรียกว่าหุ้นส่วนด้วย คนนี้มักจะโชคดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเมื่อถึงเทศกาลสำคัญนะ แกมักจะได้ ของรางวัลจาก แฟนน่ะ ไม่นาฬิกาก็แหวนก็สร้อยเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรพวกนี้รองเท้าอะไรพวกนี้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จะต้องได้เข้ามา เพราะว่าในเนินตัวนี้มันมีเส้นที่ดีมันมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยไง อาทิตย์ มันจะเป็นโชคเป็นลาภก็ต่อเมื่อ คุณทำตัวดี มีเส้นที่ยาวเส้นไม่ตัดไม่เสียเขาเรียกว่าจุดยืนที่ดี คนอื่นจะมองเห็นความสำคัญนะจะมองเห็นความสำคัญ เลยจะซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากเอามาให้อยู่เสมอ บางทีบางคนเพื่อนชวนไปทานข้าวไปเลี้ยงข้าว เขาไปเที่ยวมาเขาก็ซื้อของมาฝากโชคดีไหมล่ะเราไม่ได้ลงทุนน่ะ ลงทุนน้อยอ่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเงินเนี่ยเส้นพวกนี้ที่มันเกิดจากเส้นชีวิต และจุดที่อยู่ณปัจจุบันของคนนี้ ก็จุดนี้แหละถูกหวยบ่อยเนี่ยก็เส้นนี้แหละ ครับทีนี้มาดูอีกคนนึงที่ได้โชคลาภใหญ่นะ คืออยู่ๆพ่อก็ออกรถคันใหม่ให้นะเนี่ย ลาภก้อนใหญ่จากผู้ใหญ่ณอายุปัจจุบัน ถ้านับตาม ระบบเมตริกเนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยคือเส้นตรงนี้แหละเนี่ย คือเส้นวาสนาหลักเนี่ย มันคือเงินคือสิ่งที่ต้องได้ อยู่แล้วถ้ามันยาวถึงใจดีเนี่ย ตัวนี้เส้นที่มันงอกออกมาตัวนี้นี่แหละคือตัวพิเศษคือตัวโชคลาภ เป็นเส้นโชคลาภ อายุณปัจจุบันที่อยู่มันก็อยู่ในตรงนี้พอดีนะครับ อยู่ในตัวนี้แหละอยู่ในตัวเนี่ยจุดนี้ ถ้าตีเส้นลากยาวมาเนี่ยมันก็จะมาแบบนี้มันก็จะมาเจอกากบาทตรงนี้ด้วยทับ จุดอายุที่เจอ และเส้นชีวิตตรงนี้ ก็ ลางแล้วก็ขาดมาอยู่ตรงนี้ พอได้โชคมาแล้วป่วยเข้าซ่อมชีวิตในโรงพยาบาล ถ้านับตามเนินล่ะ นับตามเนิน ก็จะอยู่ในบริเวณของเนินตัวนี้นะครับ31มันมีทั้งเส้นที่ดี นี่คือเป็นลักษณะของเส้น สี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือความรุ่งเรืองเจริญงอกงาม มีทั้งเส้นตั้งขึ้นชี้ขึ้นก็มี ตัดกันเป็นวิกตอรี่ในนี้ และมันก็คือจุดนี้มันมีเส้นมาตัดบางๆ ก็เลยกลายเป็นเสีย มีทั้งดีมีทั้งเสียเข้ามา เนี่ย คนนี้ก็เลยได้ สิ่งใหม่ๆมาตามความหมายของเนิน เนินตัวนี้มันคือมีชื่อเรียกว่าปุตตะก็คือ สิ่งใหม่ๆ เกียรติยศชื่อเสียงความรักความเสน่หา เนี่ยมันก็คือได้มาจากจุดนี้นะครับเนี่ย นี่แหละมันก็มาตามเนินตัวนี้แกก็เลยได้สิ่งใหม่ๆก็คือรถคันใหม่ และคนนี้ แกก็จะมีเครื่องหมายโชคดี อยู่บริเวณของ คือเป็นกากบาทบริเวณเนินเนปจูนนะตัวนี้ เนี่ยมันจะมีเส้นลักษณะอย่างนี้อยู่ตรงนี้ นี่แหละคือจุดนี้ใครที่มีในมือนี่เรียกว่าโชคดี แกมีในเนินเนปจูนคนนี้เลยมีโชคดีเป็นจุดรองรับ